และที่นี่คือวัดที่เกิดจากนิมิตถึงเทวดา และสวยงามดุจสวรรค์นำพาทุกท่านมาที่วัดพรประภานิมิตรอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีครับ อุโบสถสีขาวโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดทำให้รู้สึกว่าที่นี่เป็นแดนของเทวดาจริงๆ ภายในอุโบสถประดับด้วยแก้วคริสตัลและพื้นไม้เป็นการจำลองระหว่างโลกมนุษย์และวิสุทธิเทพ และพระประธานเคลือบแก้วคริสตัลทั้งองค์มีนามว่าพระธเนศองค์ปฐมปรางจักรพรรดิโดยอีกนัยยะหนึ่งของการสร้างอุโบสถสีขาวแห่งนี้เป็นการสร้างตามแนวทางของครูบาอาจารย์ที่นับถือ นั่นคือหลวงพ่อฤาษีลิงดำนั่นเองครับ ประวัติของวัดแห่งนี้คือ โดยเดิมทีวัดพรประภานิมิตรนะครับ มีชื่อเรียกที่ชาวบ้านเรียกกันว่า วัดเขาดินเทวานิมิตร ซึ่งเกิดจากความคิดริเริ่มของพระอาจารย์โสดโดยท่านเป็นพระลูกวัดของวัดเทพบุตร ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ โดยท่านได้นิมิตในฝันว่ามีเทวดามาบอกให้ช่วยมาสร้างวัดบนเขาแห่งนี้ จึงได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างวัดบนเขา